คนที่เป็นหัวล้านคือโรคหนึ่งแล้วมารักษาด้วยวิธีนี้
อือฮึ
วิธี เอสเอ็ม พี เนี่ยมันหายขาดครับ มันเป็นแผลในใจมาตลอดอยู่แล้วครับ ไปไหนก็ไม่มั่นใจครับ หัวล้านครับ ก็ต้องใส่หมวกตลอดเวลา แต่ถ้า เอส เอ็ม พี เนี่ยมันหายขาดครับ เหมือนผมเนี่ยหายหายเป็นโรคหัวล้านแล้วครับ
อืม อือฮึ
ไม่ได้ต้องพักฟื้น เจ็บตัวอะไรเงี้ยมันก็นิดหน่อยครับ
อือฮึ
ครับ แล้วก็ราคาก็ไม่ได้สูงครับ ราคาจับต้องได้ครับ
อือฮึ
สวัสดีครับ ผมมาจากบางบอนครับ
ศึกษาเรื่องการทำ SMP มานานหรือยังคะ
มาวันเดียวเองครับ
วันเดียวเองอะไรทำให้ตัดสินใจเร็วขนาดนั้นเอ่ย
ครับ ก็มีปัญหาเดิมอยู่แล้วนานมากแล้วครับแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรครับ
ค่ะ
พอได้มาเจอคลิป แล้วก็ดูหลายคลิปมากครับภายในวันเดียวคืนเดียวเนี่ยครับ
อือฮึ เชื่อมั่นเลยว่าเราจะต้องเปลี่ยนแปลงกับค่ะ
ก็ตัด ใช่ครับก็ตัดสินใจมาเลยครับ
ค่ะโอเคทรงที่อยากได้
ก็ส่งแบบพี่แบงค์วงแคลร์
พี่แบงค์เนาะตอนนี้เราก็จัดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยค่ะคือด้านด้านข้างก็หน้าผากล้นไปแล้วเนาะนี้เราเก็บมุมใหม่ค่ะให้เข้ากับใบหน้าน่าจะดูแคบลงนะคะอ่านี่ค่ะเคสนี้ทำถึงด้านหลังบริเวณที่มาร์กไว้นะคะค่ะหมุนรอบเลยค่ะขั้นตอนเนาะเราก็จะใส่ยาชาทิ้งไว้
ครับ
ยี่สิบ นาทีแล้วลงมือสักประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆนะคะโอเค
ตอนนี้ก็เป็นการลงรอยสักครั้งแรกครับ หลังจากที่ทายาชามาประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ ครับ เราก็จะเห็นเป็นรูปร่างแล้วครับ ครั้งแรกของเราความเจ็บก็นึก ตอนแรกนึกว่าจะเจ็บมาก แต่ตอนนี้แทบ แทบจะไม่รู้สึกอะไรเลยครับ ในตำแหน่งที่ด้านข้างเนี่ยไม่รู้สึกเลยครับ แต่ด้านหน้ายังพอมีความรู้สึกอยู่บ้างครับ เป็นความเจ็บที่ทนได้ครับ สบายๆครับ
มีประสบการณ์ครั้งแรกแชร์หน่อยค่ะเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีมากเลยครับ
ค่ะ
รู้สึกดีมากๆเลยครับจาก
อือฮะ
จากที่ดูรีวิวมามันเป็นอย่างที่ ที่เห็นจริงๆครับ
อืม
เหมือนมากครับ ตัวเองแทบจะมองไม่ออกเหมือนกันว่ามันคือการสักครับ มันเหมือนผมจริงๆครับ
อืม ค่ะคิดว่าครั้งแรกเราจะมาประมาณไหนแล้วคะความมั่นใจ
มั่นใจ ก็มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับผม
โอ้
มั่นใจตั้งแต่มาแล้วครับ
ค่ะตั้งแต่มาละ
ใช่ครับพี่ครับ ก็เพราะว่ามันไม่คิดว่ามันมีอยู่จริง มันมีจริงครับ มันทำได้จากคนแก้ปัญหาได้จริงครับ
อือฮึ เดี๋ยวนี้ให้ดูชัดๆนะคะเนี่ยค่ะครั้งแรกจะได้เป็นไรผมอ่อนๆขึ้นมาแล้วเป็นทรงพอยิ้มได้อยู่เนาะ
ครับ
เราก็จะทิ้งไว้ สิบสี่ วันเดี๋ยวเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้ก็มาเติมครั้งที่สองนะคะ นี่ก็คือผลครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกเราก็เห็นเป็นทรงขนาดนี้แล้วนะ เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวเพิ่มเติมส่วนไหนบ้างคะวันนี้
ก็เดี๋ยวผมว่าเอาชอนลงมาให้ถึง
ถึงเกณฑ์เดิมเนาะเกณฑ์เกณฑ์ผมเดิม
ใช่ครับ ครับ
ได้เลยค่ะ
ขั้นตอน ทายาชาระหว่าง ก่อนทำครับ เหี้ยมีผมแล้ววะ เออเหี้ย เนี่ยมันก็เลยผมผมจริงเลยไม่จำเป็นเลยนะเนี่ยเมื่อสักได้ขนาดนี้นะ
ครั้งที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เห็นตัวเองกับการเปลี่ยนแปลงนี้บรรยายหน่อย
บรรยายไม่ถูกเลยครับ
ค่ะ
มันดีมากเลยครับ
ค่ะ
มันเหมือน เปลี่ยนหัวใหม่หรือได้ชีวิตใหม่ว่างั้นก็ได้ครับ
อืม
ดีเลยครับครับมั่นใจขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้
ค่ะ ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ครับผม
อ่ะ ณ ตอนนี้ก็ครั้งที่สามแล้วนะคะ
ดีมากๆเลยครับมัน
ค่ะ
แยกไม่ออกนะครับถ้าไม่ได้มาดูใกล้ๆจริงๆหรือถ้าไม่บอกใครจริงๆผมว่ามันมันมองไม่ออกครับ
อืม
สำหรับใครที่มีปัญหาหัวหัวล้านและผมบางครับผมว่าวิธีนี้มันมันมันร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆครับมันแก้ไขได้จริงๆครับ
อือฮึ
เนี่ยครับ
คือมันฟื้นฟูสภาพจิตใจของเรา
มากมากครับมากมากมากหลังจากที่ก็อดทนมานาน
อือฮึ
ไม่รู้ว่ามีวิธีนี้มาก่อนครับถ้ารู้ก็คงมาทำมานานแล้วเหมือนกันครับ
อืม อืม
ผมมาเจอพี่พาช้าไปครับจริงๆแล้วผมว่าช้าไปเสียเสียโอกาสเสียเวลาหัวล้านมานานครับ
อือฮึ
หลายปีครับ
ค่ะ
เสียเสียเสียใจครับแล้วก็รู้สึกว่า
อือฮะ
ต้องเจอให้เร็วกว่านี้ครับถ้าใครถ้าใครมีปัญหาอยู่ไม่ไม่ต้องรีรอเลยครับมาได้เลยครับ
อืม
ร้านพี่พาเลยครับดูแลเหมือนพี่น้องครับ
ค่ะ
แล้วก็ความสำเร็จที่ได้เลยความรู้สึกที่ได้มันยิ่งใหญ่จริงๆครับสำหรับผมมันมันไม่ต้องไม่ต้องหัวล้านแล้วครับมันมันเหมือนเราเป็นโรคหัวล้านเราหายแล้วครับ
อืม ค่ะ <laughs> เป็นโรคหัวล้าน
ใช่ครับเราเราหายแล้วครับ
โอเค อืม สุดยอดเลย
อย่าอย่าช้าครับเดี๋ยวจะได้ หายเหมือนผมสักทีครับ
อืม
อย่าช้าอย่าช้าครับ
โอเค หนึ่งเนาะ นี่เลย มาดูหลังจบคอร์สแล้ว สิบสี่ วันสีที่ติดอยู่จริงค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากทำ SMP แล้ว
ดีครับ
ค่ะ
ดีมากเลยครับ
ค่ะ feedback เป็นยังไงเล่าให้ฟัง
คนรอบข้างเขาทักว่าไปปลูกผมมาเหรอครับถ้าถ้าไม่บอกเขาก็ไม่รู้ครับ
ก็
เขาจะเข้าใจว่าไปปลูกผมอย่างเดียวครับเขาไม่รู้ว่ามันเป็นการสัก
อืม อืม รู้สึกกังวลแต่เก่าก่อนนี้หมดไปจริงๆอะค่ะ
หมดเลยครับหมดจริงๆครับเราเรามีปัญหาอยู่นานแล้วครับแล้วก็ไม่รู้จะแก้วิธีไหนครับ
ค่ะ อืม อืม อืม
ได้ครับวิธีนี้ต้องลองแล้วก็ได้ผลแล้วก็ดีใจมากครับมันเป็นความเจ็บที่ทนได้ครับแล้วก็
อือฮึ
เห็นเห็นผลลัพธ์จากคลิปอื่นๆเนี่ยครับมันมันมันทำให้ผมตัดสินใจได้ง่ายครับ
อือฮึ
ไม่ใช่ว่าผมเป็นคนทำคนแรกครับ
ค่ะ อือฮึอ๋อก็คือ
พี่พาก็ อ่ามีความเป็นมืออาชีพมาเปิดมายาวนานแล้วครับ
อือฮึ อืมก็
ผมว่าน่าจะเป็นชีวิตใหม่สำหรับคนอีกหลายๆคนเลยครับที่ที่ที่เป็นปัญหาเหมือนกันครับ
อืม ค่ะ
ผมก็เช่นกันครับมันเหมือนได้ชีวิตใหม่มั่นใจขึ้น
อืม ค่ะ
ครับ
ฟังอย่างนี้แล้วก็ไม่อยากให้เสียเวลาเลยเนาะ
ครับครับไม่อยากให้เสียเวลาครับมาได้ลองลองโทรมาปรึกษาหรือติดต่อมาปรึกษาพี่พาดูก่อนได้ครับ
ค่ะ อือฮึ อืมค่ะ
ครับ
พูดถึงในเรื่องของการบริการหน่อยค่ะติชมให้หน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
โหพี่พาน่ารักมากครับดูแลเหมือนพี่น้องครับ
อืม
ครับติดตามผลงานครับ
อืมหลังจากที่เราหายศีรษะล้านจาก SMP เนี่ยคือความรู้สึกมันมันเป็นยังไงคะตื่นเช้ามามันรู้สึกยังไงบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อครับก็ตื่นเช้าก็รู้สึกดีครับมองตัวเองในกระจกเราแปรงฟันอาบน้ำครับมันรู้สึกดีไปหมดเลยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
มัน
เนี่ย
มันมั่นใจขึ้นครับพอรู้สึกมันดีใจครับว่าเราเอ้ยเราไม่เคยมีผมนะตอนนี้เราเรารู้สึกว่าเรามีเหมือนมีผมนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า
แล้วก็หลังจากที่ทำไปครั้งสองครั้งเนี่ยคนรอบข้างก็ดูว่ามันมันเนียนครับมันเหมือนครับ
อืม
มันเหมือนมีผมจริงๆแล้ว
ค่ะ
ครับ
คือเทียบเท่าผมจริงๆว่างั้น
ใช่ใช่ครับใช่เราก็ไม่ต้องใส่หมวกตลอดเวลาแล้วครับ
ค่ะค่ะ อืมค่ะ
อ่าแล้วก็ มั่นใจขึ้นอ่ะมันมั่นใจขึ้นจริงๆครับคือได้ประโยชน์มากครับกับการที่มาทำ
ค่ะ
SMP ครั้งนี้ครับมันมันได้ประโยชน์ของผมสูงสุดครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ถ้าสำหรับคนที่ไม่ไม่หัวล้านเนี่ยอาจจะไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องมากมายใหญ่โตแต่คน
อือฮึ
คนที่มีปัญหาอยู่แล้วผมว่ามันยิ่งใหญ่มากครับ
อืมการที่ได้คืนคืนความมั่นใจกลับมาเนี่ยมันคือแบบ
มันยิ่งใหญ่มาก คืนคืนมากๆครับคืนมา
เหมือนได้ชีวิตใหม่นะอืมค่ะ
เหมือนได้ชีวิตใหม่นั่นเองครับใช่ครับ